เคี้ยวไปกิน
คักแล้วบัด
เอามาให้ยังหอมแดงนะ
อ้าว กูตีหัวมึงนะ
ไปรับชิ้นบ่
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ
บ่เทิดมีแต่อยากหลับงัวรถหอมแดงอะไรใช้รับซี่รถนี่ว่าแล้วข่อย
ต้องพึ่งบาบอสหลังงัว
อยากน้ำแล้วคันว่าเนี่ยนะหอมไม่ห้อยแท้
มามามา มาเข้ามา
เป็นจ้าอีกก่อนเด้อ
กินกันนี่
เอาเลยเอาเลยไอ้เทิด
เอา
เอ้าปีนภาพมาบัดนี้ไอ้เธอกำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย
มามามันนะ
ทาย
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
มาอยู่นี่
อ่าจะว่า
อ่า
บ่ใช่ก็ได้ลองตำแมงวันมันหวานอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราพี่น้องเนาะเอ้ยใบเราต้มผักสิใส่แป้งนัวไอ้เทิดเลยเลย
เนาะ ใส่บอกหวาน
ต้ม
ว่าบ่ใส่ก็ได้
เนี่ยเอามาต้มใส่กันนะแม่จ้ะ
เอาไป
ไอ้เทิดว่า
กินชิมกันเด้อ
พักมันเนาะต้มหยังนะ
ไอ้เทิดว่าบ่ใส่ก็ได้
ข้าวต้มหน่อไม้
ต้มอันนี้มันเป็นกินแซ่บได้ต้ม
ต้มผักแกงหมูหนึ่ง
เอา
ผักกับแจ่ว
ต้มสดน้ำไว้สิ
ไอ้ไอ้เทิดว่าบ่ใส่ก็ได้เนาะเพราะเฮาก็บ่เคย
ไฟแท้บ่ลูกแพทย์
อืมควันควันไฟควันไฟ
ใส่คือกัน อืมอาที่โท
เคี้ยว่นี้ได้เถอะเคี้ยวนี้ได้เจ้าน่ะ
แย่งกันทำอาหารเดี๋ยวนี้ไผก็อยากเข้าแฮง
คนหนึ่งอยากเมนูหนึ่งคนหนึ่งอยากเมนูหนึ่ง
เออจะเห็นคนตายให้ไปกินข่าวเอาใหู้ไปกินนะ
อยากเมน
อ่า
อ้าวไปหอมแก้มกันแล้วบัดนี้
หอมแก้มซ้ายย่ายไปหอมแก้มครัวบัดนี้ฮะ เอาใจผัว เพราะข่อยนี่หิวเขาว
บ่เร็ว
ผัวเฮ็ดผัวเฮ็ดกินดิย่านผัวบ่ให้กินนะ
บ่
สิบนาทีแบบว่าถ่าย
เอานี้
มาสะ
คลิป
ฮะ
สิบนาที
ผ่านเอาคนสิไปซ้อนหัวสิไข่นี่
นี่แหละพี่น้องไอ้ความหัก
เอ้ย
เครียดเลยสะ
ช็อต
ของสาวใบบ่าวเทิด
เก้าลงแปดกับสิบ
เอามา
พี่น้องเลย
คน
สะ
อาจจะมีกระทบกระทั่งกันแน่แต่ว่าก็
ข่อยเลย
โอ้ยมันบ่มี
หักแพง
ไปก็เอา
อ่า
กันพี่น้อง
เร็ว
มันมีเนื้อเรื่องแล้วพลอย
เอ้ยเป็นกิจประจำวันหรือว่า
สิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็สิบข่อย
โทษนะ
ในนี่แหละพี่
เนิดเนิด
ข่อยลงสาม
น้องเนาะ
ไอซีนวดนวดนวด
เลยดิ
ชีวิตของทั้งคู่ก็ดี
นวด
มีทั้ง
ข่อยมีสามเลย
อะนวดสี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 
รอยยิ้มแล้วก็มีทั้งเฮฮาพี่น้องเอ้ยบางมือก็ดี นี่แล้วผลว่า
แม่น คือครอบครัวได้เฮาแหละคือกัน
แม่นแม่น
มียิ้มเฮฮา มีเศร้า มีโศก
แม่นแม่นมันเป็นเรื่องของปกติพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่มันบ่มีไผถ่ายเลยใช่
แม่นแม่นบางเทื่อฮอด นอนอยู่กับไห้
ว่าเราเคยโหดแท้ฮะ
มันคิดค่อยเด้
แจกขนมบ่
คิดค่อยฝนตกนี่แล้วนี่ ลงเฮือนบ่ได้อยากให้ฝนเศร้าตก
ใช่แหละนะเอาไม่ใช่แหละโอ้
ก็ก็อยู่ห้องน้ำแล้ว
โอ้ย
ไผมานะจังลง
หมูเร็ว
พอเธอรุ่นต้มชองน้ำให้มันแห้งให้มันจืดไว้
นี่ไพ่ไว้ไหน
เอาไหมแล้วลอกเนี่ย
ยังไง
บ่สู้ต้มพักได้แซ่บหน่อไม้นะต้มพักแป้งนัวกับพักอันเออนี่พักนะดอกแค
ใส่ว่าจะต้มผัก ต้มทำไม
ไป
นี่เด้
ไปจัดการอีกแล้ว
พัก พักดอกแค
กินยังอะนะ
เป็นไงฮ้อนบ่
ตาเลือด
ฮ้อนบ่ป๋า
ขม
คมข่อยนึกว่าเจ้าฮ้อน
ฮ้อนน้ำน่ะเติบมันแล้วไปวะเราจะไปเนาะอ๋อควันแท้นี่ควันไฟ
เอ้า ที่หนึ่งเอาบ่ประเทิดบัดนี้
เออช่วยใช้เมื่อกี้เนี่ยก็ตาก่อยเราหายแล้ว
มันต้มขึ้นมาโหดคนหนึ่งเนาะ
เราเงี้ยแทงแทงแล้วอ้า
เออให้สิแซ่บบ่
อ้า
ว้าต่อสัญญาณบ่มีเลย
มือบายหมักพริกไปสีตาเจ้าของก็แสบแล้วเนี่ย
ไปสิมี
ซุกซุกกับ
นะ
ไปนี่นะ
พร้อมๆกันเลยว่าเถิด
บักตั้มพากูแน่
อ่า สลัด
เอ้า
ไปแล้วไปแล้ว
พากูแน่
ไปแล้วเปิดอาลาด
เอาไปไปใช้นะ
หนีไปแล้วบ่
เปิดอาลาดหนีอาเทิดไปแล้วบัดนี้ฮะ
บอกสัญญาณ
ว่าแต่เขาหนีไปแต่แล้วเราไม่ได้หนีไป
อยู่ใช้สัญญาณมีราคาแน่หาแน่ไว้หนีก่อน
เรา ไปซื้อยาสูบปะจ้า
โอเคแล้วส่งมาแล้วใช้
อัพเธออะไรเพิ่นนะ
เฮ้ยสามคลิปอันเดียว
อัพมาแล้วเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเร็วเลย
เราจมบ่ทันหมู่
ปวดแห้งแท้
อัพไลน์กันแล้วเขาว่านะบัดมันเข้าไปแล้วมันก็ญาติกันกินเน็ตคือเก่า
แห้งมันปั่นบ่คู่กันบ่
เออ
แห้งน้อย
เป็นอย่างนี้ครับละบาทละลายแห้ง
จากมันลาว
บ่บ่ให้ทำดีนะมันเป็นเคล็ดลับบ่เลยไปได้
อะ
โอเค
มันเป็นเคล็ดลับนะ
เคล็ดลับวิวขึ้น
เป็นเคล็ดลับ
เอ้าสามบาทเดียว
กำลังเคยเห็นบ่
ฉันว่าสัญญาณแห้งนี่ผมบ่ได้
เจ้าหนึ่งชุดบ่เข้าในเถิด เจ้าที่หนึ่งพักก่อน
เป็นไงข่อยเฮ็ด
โกรธเนาะ
เจ้าก็บ่มองไป
โหดเนาะ
โกรธแห้ง
ผักแล้วผักผักหนึ่งผักแล้ว
ฮะ
ผักเป็นนัว
จนยอมเฮ็ดนำบ่ได้อีหลีลูกแพทย์
ผักดอกแค่เนาะ ทางมันเออผักแล้ว ดอกผักดอกแค่ก็คักอยู่ข่อยเคยกินตลอด
เอามังตุมกาเมื่อต้มให้พ่อกินว่านี่ได้ย้อนพ่อแพทย์เนาะขอบใจเด้อพ่อลูกแพทย์
เพิ่นถ่ายคลิปก่อนอะไรเพิ่นแม่น
เลย
พ่อลูกแพทย์อันพ่อเราต้มเช้านี่แล้วกิน
เป็นคนถ่ายคลิปก่อนให้เพิ่นแม่
ผมอำลำลาวอะตำบีงูต้มมังตุมกากินดีตับแล้ว
เอาป่านนี้พี่น้องที่มาคุยแล้วขึ้นไปตำแก้วมาเพชรหิวเข่าแห้งเลยนะฮะ
เทินได้
ได้เอา
แสบตาป่านนี้ขอเทิดโอ้ย
อ่ะ สั้นๆคลิปนี้เนาะ
บ่จบได้
เจ้าจะพาจบนะบาบอสเจ้าที่ทายเอาข่อย
เออ
จบซ้ำนี่แล้ว
เข้าไปใช้บาบอส
เจ้าต้อง
มันควันเลย
บ่จบได้ข่อย
วายคนไฟข่อยพี่น้องเอ้ย
เรากินข้าวอิ่มบ่ได้มื้อนี้
เอ้า
เออ
เน็ตข่อยหมดอีกวะนี่
เติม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 ตื้นเลยบัดนี้ฮะ
จบรถได้นี่
จบแล้วไหน
โมลิ
หือ
ข่อยเติมเมื่อไหร่วะ เออมื่อนั้นอยู่ตูบยังบ่ฮอดเดือนครับแพ็กเกจของทาน
มันเหลื่อมแล้ว
สองแสนเลย หมดอายุ
อ่าแล้วเที่ยวเรื่องอยู่หั่นเนาะ
เอ้า
อืม
คือเที่ยวเดือมอยู่หั่นตู้นะ
ผมใช้หลายเนาะอัพเทื่อละสองละสาม
อ้าเจ้าเฮ็ดได้ข่อย
หมูอัพบัดเดียวอันเดียว เจ้าอัพหลายโพด
บ่บ่บ่มันเป็นหยังคือเดือมอยู่หั่นวะ
เจ้าอัพหลาย
บ่มันจะฮอดขวบครับ
บ่เชื่อดอกมันบ่เบิดดอกคำว่ากลัว
เราอัพหลายเด้ไอ้บอส
ขอเธอเราตำ
เออเหลื่อมไว้จังเลยนะ
พริกตำแก้วสิกินข้าวกับหนึ่งพักมาไม่เมื่อกี้นี่หนึ่งเอา
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ก่อนต้มเอาบ่ทันใจพี่น้อง
อ่าคอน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 
อ๋อที่เธอทีมงานก็ไปใช้บ่ได้ย้อนพายุถล่มอันนี้ก็บ่ได้แม่นได้ว่าเฮานั่นน่ะพี่น้องเนาะเฮาพายุถล่มเนาะ
ไอ้เธอ ไปใส่บ่ได้บ่
แม่นพายุ
เพราะว่าติดฟ้าติดฝนคันว่าฝนบ่ตกนี่พอน้องน้องแผนเราจะไปหาสัญญาณนี่นี่ฮะอุกใจแฮง
แม่นข้อยสิได้ไปหาสัญญาณก่อนเด้อสักหน่อยเด้อ
อืม เทือนพระออดบ่
เปียกฝนนะ
แม่น
หาชนะเทือนพระออดบ่มันอยู่ไสอั่นชนะอยู่หั่นน่ะ
แม่น อยู่อยู่เรือนเราเทิงเรือน
เครื่องเงินตัวใด
เทิงเรือนใหม่
อยู่สูงเลย
แม่น
ไปบ่ได้ดอกฝนตกเนาะ
ฝนตกเพื่อนปลาออดบ่ทันได้มีหลังคาเด้พอน้องแผนเปียกได้
วันหยุดอยู่เด้
หยุดจังไดมื้อมาแล้วนะ
อ่าก่อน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 
ปลาตกควันไฟแท้นี่ฮะพี่น้องเอ้ยคุณ
ถ้าหากว่าเจ้านั้นบ่สนใจ
พักหนึ่งหญ้า ทำไมนะพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตกลิ้นลงมาว่าจะได้กินปลาต้อนปลาลีไปเจาะเบิ่งน้ำผัดไปจ้อย
น้ำพัดไปจอยบ่าวคำไพ
สุดท้ายมาได้ กินแจวกับลวกผักโอ้ย
มีตี กันก่อย
ฮะ
บอกเกิดก็ดีเบิดความหวังเบิดความตั้งใจ
มีตีกัน
เอาอย่างล่ะ
ฮะ
เอาอย่าง
ควันไฟ
ตีควันไฟนะ
ความไฟแห้งพี่น้องเอ้ย
อ่า
ตีมันก็แห้งพุ่งแล้วควันไฟ
ให้ อ้าบ่ไหวแล้วแสบหูแสบตา
อ่าเด้อ
ยังได้สามร้อยอยู่เลยบ่บ่ได้
ฮะ
แม่นยังอะนะ
ไปติ๊กแล้ว
พอปั่นกับปั่นกันได้เฮ้ย
เบิ่งได้ไหม
หืม
จะต่างจนหนาวแต่เก้าสิบ
มาเปิดมา เปิดมา
เปิดไปได้นะไปให้ติ๊กแล้วบนถนนสามร้อยครับ
เปิดมา
เปิดนะไหน
เปิดน้ำแน่
เปิดให้ติ๊กแล้วเบิดเบิดมาเดียวผมหาก็ได้ร้อยเดียวเพิ่นได้สามร้อยจากคันผู้เปิด
มาเบิ่งหน่อยของข่อยมันเต็มผู้คลิปแล้วนี่มันบ่มีคลิปอัพแล้วข่อยนะ
ดูดมันจะโนเลยนี่
ดูดเลยนะ
ว่าอ่างว่าอ่างข่อยแล้วฮะ
นี่นี่กำลังเปิดกิน
มันก็เบิดแบดไว้แล้วของข่อย
ดูดเอาของคอยก็ได้
บ่รอมันก่อนนี่มันสิได้อยู่บ่
ได้แล้ว
เอาบ่ได้สิปิดไว้นี่
ได้เห็นได้กว่าของเจ้าอยู่แล้วคันดูของข่อย
คอยก็
นี่แล้ว
คอยก็ดูด
เออ
ได้กว่าบ่
ขึ้นมาแล้วเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ปานนั้นข่อยดูดน้ำนึกว่าเฮ้ยข่อยสิให้
คอยก็ดูดคือกัน
สิให้สร้างมากี่ตุกน้ำ
บ่ปั่นกันชากอยู่แล้วตู้
เออ เอา อันนี้ก็ดูดด้วยกันของเจ้าดูนี่
เจ้ารักดูดเถอะ
โอ้ย
บ่แล้ว
พอปิดเลยของเจ้านะปิดเลย
คอยจะปิดของคอยบ่
อย่าตู้ขอร้องเถอะไอ้คนดูนี่
คุณละขวดเด้อ
คุณละขวดได้เพิ่นว่านะ
ได้ได้สิเป็นหยัง
ขวดได้แล้วคุณละขวดเนาะ
ได้บ่ เต็มร้อยเด้อ
มือหน้ามือในเนาะ
มืออื่นก่อน
มื้อนี้โลหนา
มื้ออื่นสิเปิดให้เด้อชนะ
ปิดก่อนสามมื้ออื่นจะเปิดข่อย
ฮัน มื้ออื่นต้องว่าว่าวันที่เท่าไหรเดือนเท่าไหรได้มันยัง
เออ
แมน
เป็นวันนี้ฉันละ
ก่อนก่อน
ใช่ตั้งแต่อัน
พรุ่งนี้กินที่กันบ่ได้นะ
มวยเออใช่แต่ใช่แต่มวยเชียงเหมียงบ่ได้เด้อ
บ่ไหวเนาะแบบน่ะ
เออนี่เด้อพี่น้อง
มื้ออื่นมื้ออื่นนี่เลย
ทีมงานดูดเอาแต่สัญญาณเบาลิเบาลิจ้องไปเอามาอีตุมาฉากแบตแล้วบัดนี้อ๋ออาจจะทำไพ่บ่อยากหมู่ปันหมู่ชา
เปิดภาพขึ้นกันนะเทิดกำลังเฮ็ดกิน
บ่แล้วเจ้าบ่ให้ข่อยดูสัญญาณนำให้แต่พอแพทย์กับบ่าว
ดูดนั่นแหละของเจ้าน่ะลงก้อนหมู่คุมือ
นี่เบิ่งแน่
หนึ่งสองสามสี่
ยังบ่ได้อยู่
ของไอ้ก็ไป
บ่มีสัญญาณ
ของไอ้ไพ่ลงก้อนหมู่คุมือเนาะ
บ่บ่
แม่นเบาไปแห้งนะ
ข่อยบ่เคยลงก่อนหมู่จักเทื่อ FC เพิ่นเพิ่นยังว่าบ่าวไพ่เจ้าคือลงคลิปซ่าแท้บ่ทันหมู่แล้วสัญญาณบ่แฮงเพิ่นบ่ให้ดูดนำ
โมเมนต์นั้น
ข่อยก็บ่ให้สร้างมา YouTube แล้วข่อย
ชานม
บ่ปล่อย
เดี๋ยวสิปันกันดูดเป็นเนาะ
มันดูดบ่ได้บ่แม่นชานม
นั่นน่ะพี่น้องปิดฮอตเดี๋ยวนี้สาบาอุลิปิดฮอตโลดเจ้าน่ะ
โมเมนต์
บ่ปล่อยบ่ปล่อยอินเทอร์เน็ตไปให้บ่าวบอดบ่บอดกับมันพอน้องเพชรเราว่าบ่ได้มีความหมายจังนี้บ่ได้มีประโยชน์หยังเจ้าว่ะเดี๋ยวนี้ฮะ
ไปกินน้ำเย็นนี่
มันได้มันใช้ไล่เจ้าอีกเลย
บ่แม่นชานมว่าซั่นสิให้ดูดน้ำว่าซั่น
อย่ามันเลยเพิ่นอยากใช้ไล่ก็ใช้ไล่เอาตามที่สบายใจพ่อแพทย์
โยบข่อย โยบแล้วข่อยเพิ่นเว้าซ้ำชานม
อันนั้นด้วยพ่อแพทย์
เนาะ
ไปบอสไม่ใจเชื่อกันคนกันนะ
ลืมอยู่เพื่อน
มีแข้งมานี่นะมีแข้งฝน
เปียกบ่เรือยัง
หัวอ้อยข่อย
นุ่ง นุ่งเมื่อวานนี่เด้
ไปหาบอลมีสัญญาณก่อนข่อย
เพิ่นว่ามันบูด เพิ่นว่ามันบูดได้เสือกันฝนเพิ่นน่ะเมื่อวานเนี่ยบ่อยากนุ่ง
หาบอลมีสัญญาณก่อนอยู่บอลนี่แหละ
บางได้พอแผลมีสัญญาณนะ
มีสัญญาณแฮงมองนี่มองนี่มองนี่
บางนั้นบ่
เออ
มันอยู่ใกล้ๆจานโอลิ
มามามานั่งกินน้ำกันที่ได้เธอได้นั่งอยู่เตียงที่ได้
ยังแซ่บข่อย
แม่นได้สิขึ้น
อ
ก็หิวข้าวคือกัน
ลี่เทิง่นะ
าแผนเพิ่นนะ
ฮะ
ไอ้เทิดบอกว่าจะกินน้ำเจ้าได้มานั่งกินน้ำกันมานั่งกินน้ำกันเพิ่นว่าได้
แย่งเนาะ
ทั่วแล้ว
เราหิวเขา
เพิ่นแย่งอีกได้เธอเด้ย
มานั่งกินเพื่อ FC อยากเบิ่งเด้
ปัดติดแต่สี่ร้อยอันเม็กชื่อหยังอัพเป็นชั่วโมงแล้วความเห็ด
เป็นอาภาพสามได้เบิ่งเลยเห็นแล้วเต็มคลิปหนึ่งเนาะ ไปเลยเหรอเนาะ เมียเจ้านะ
หนีไปเนาะ
ตั้งใจเลย
เราบ่อยากเข้าบ่
เบาลีว่าข่อยบ่
งาน
บ่ข่อยเห็นหยังอยู่นี่
เต็มแล้วอัพคลิปชาวป่ายนาที
พอลูกแพทย์นะ
เฮา
ไว้
ก็บ่ถึงขั้นร้อยดอกก็แต่ว่าไปกว่าโทรศัพท์ A73 คนละคนอยู่ดอก
อื้
ถึงหมู่สามสี่หนึ่งไงดิ
อว่าข่อย
เออ
ให้ข่อยเดี๋ยวนี้
บ่แม่นดอก ตัวน้อย ตัวน้อยน่ะไวกว่านะเจ้าตัวน้อยบ่มาใช้บ่ใช้ตัวน้อยน่ะ
ของเมียข่อยเล่าไปแล้วถ่ายคลิปลูก
คือว่าอัพไลน์คลิปได้ซะ
ถ่ายคลิปลูกในโรงเรียน
เดี๋ยวเจ้าคืออัพไลน์คลิปแท้
เฮ้ยอยากให้ท่านมาบอสเดี๋ยวนี้
อ่านมาแล้วนะ
โยมบอสต้องหลายคลิปข่อยก็อยากอัพหลายคลิป
ลายแม่งก็หากันแล้วคลิปเดียว
เออ อัพหลายคลิปเนาะเคล็ดลับนะ
ขึ้นแล้วมาปั๊บละลายอยากรู้ว่าอยู่เดี๋ยวนี้นะเพิ่นบ่บอกให้ได้
มันเป็นเคล็ดลับนะ
เป็นลับเพิ่นนะ
หาก็ได้400เมกเดือน
อืมๆๆเคล็ดลับเคล็ดลับ
ปิดฮอตเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่พอแพทย์เปิดเอาอยู่
อยากไปให้บ่
อืม
สามสี่นาทีต้องเต้นทีหนึง
เจ้าจะเปิดเอาค่อยที่ครับเบิ่งค่อยจะปิด
บ
อย่ามอดอย่ามอด
่
ไว้แค่พอน้องแผด
อย่าหมดอย่าหมด
สิบ่ได้ลงนะ
ไปจวดพอน้องแผดมึงไงบึ้มไป
โอ้ตุ่มควายลายจุดจุดขึ้น
เต้นเต้นเจ็ดเต้นแปด
ก็
โหดเฮงพระลากจมไปตะพื้ตะพื้โอ้ยเมื่อยน้ำดิน้องเลยกันงาน
มี FC คอมเมนต์อีตนค่อยได้นี่
ว่าไปถ่ายคลิปชั่วมือดิ
เออ
ดูเฮงเนาะ
อีตนพวกถ่ายคลิปเด้ถ่ายคลิปคู่มือเขา
เริ่มมีตนเจ้าของแล้วเดี๋ยวนี้
หรือพอแพทย์ว่าเมน
ข่อย มีอยู่เพิ่นโทรมา
มีตนเจ้า
อีตนข่อย
อีตนว่าได้นะ
เรื่องไหนล่ะ
เป็นว่าอะไร
ไปถ่ายคลิปชั่วโมงนี้แล้วแข่งฝน
อ๋อแล้วเพิ่นเพิ่นสิอยากซื้อรถรีโวให้บ่
บ่ดอกอีตนให้กำลังใจซื่อๆนี่แหล้วบ่บอส
ดีดีดีใช่
ชูๆเพิ่นว่า
อ๋อยังดีนะแต่มีคนให้กำลังใจ
ให้กำลังใจนี่เขาดีใจนะ
มีคนชมเนาะ
อ้าว
ดีใจสุดๆ
ให้สิ
ไผสิบ่ดีใจสิดีใจเฉพาะหมู่ด่าเนาะ
อ่า
คือกันแล้วพ่อแพทย์เอ้ยอืมไอ้เธอเราเฮ็ดอาหารล่ะ
ทั้งหนึ่งทั้งต้มอยู่ในชุดเดียวกันบ่เถิดเห็นดิหิวข้าวเฮง
มามาข้อยสิยับเอาลาวแล้วเด้อนี่แล้วแต่งแล้วข้อยสิไปนั่งกินนั่นแล้วเรามานั่งอยู่นี่
เห็นว่ามาเบิ่งน้ำไม่เถิดก่อนเด้อ
ปกติแล้วหิวข้าวเนาะปกติแล้วแหละพี่น้อง
เธอไปจนหนีไปแล้วบ่ยงอยู่
โอ้โคตรเลยนี่ไอ้เถิดคือบอลตัวนี้ไอ้เถิด
ได้
ตัวจะปอกเลยไม่ใช่ชุบบอกบอกตัวนั้นชุบวะตัวนี้มียังนี่โอ้หนึ่งดอกแค่พี่น้องเอ้ยคุณ
หอมไม่หอยคือกินมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ตากินได้หนึ่งดอกแค
แม่นก่อน
ไปเล่าเขาอีกว่านี่ตกใจว่า
แซ่บนะ
ฮะ
ว่าเจอแบบว่าลาวใช่อีกตกใจว่า
แซ่บอยู่แล้วนะวะ หิวข้าวแห้งแซ่บอยู่แล้ว
ต้องแกะบอกว่า
ให้จริงคอยก็บ่ได้กินเนาะมันคอยสิกิน
เห็นปะ
ไหน
ถ้ากินมันลาบงัวแล้วบ่ได้กินเนาะไอ้เทิด
จะกินหนึ่ง
แมน
แน่
ถามเพิ่นได้เถอะเด้อมื้อใดสิได้กินลาบงัวจากเลยเถอะเด้อถามให้รู้เรื่องเลยเถอะมื้อนี้เด้อต้องถามมาวัดให้รู้เรื่อง
เขียวจนเก้า
เจ้าเจ้าหน่อยอันไอ้เทิดว่าว่าใหญ่ล่ะถามบ่ได้แล้วล่ะว่าคือไอ้คำไพ
ไอ้เดี๋ยวมาถามบ่
เออไอ้คำไพว่าง่ายล่ะ
เออว่าด้วยหลายเพิ่นให้แล้วว่าเพิ่นใหญ่เลยคันเพิ่นอยากซื้อบ่หาว่าหลายเทื่อ
คอยสิลิ้นบักบีคืบเสือก่อน
ข่อยคือ
คืบแมว
คือช่างข่อย
คืบแมวโพง ยิงเสาเด้อ
เออ
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งบาบอดินบักบีเป็นไงย้อนอดีตเนาะ
เจ้าบ่มีบ่นั่งบ่ยืนพดกับชงอยู่นี่ฮะ
แม่น
นั่นเลย
บ่มีวางนั่งแล้วข่อย
อย่าจับใจจ่ออย่าปล่อยคลิปเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยรถพอน้องแผลบ่ผูกก็ยา
นิดช้า
คือว่าคันหานำบ่
ช้าต้องได้ดูดนิดน้ำเบาลิ
ซ้ำเว้าซ้ำซาเนาะ
เนาะ
ต้องได้ดูดเอา
เจ้าบ่เติมเว้ย
เติมแล้วข่อยเติมเลย
ประหยัดแห้งพอน้องแผล
มันหมดกระทันหันเด้
เติมแล้วหนาพอน้องแผล
ค่อยสิบ่เติมเน็ตแล้วมาดูดเอาพอแพ้บัดมันยังแบน
มันหมดกระทันหันเห็นได้ช้าออกไปข่อยสิเติม
เหลือ
มันเข้าแอปมันบ่ได้เฮ็ดได้ซะสัญญาณนะให้ข้อยเติมแบบใด
ผู้แผ่นก็มาหากระเติมมือนั่นเนาะ
อันนั้นแหละข้อยยังว่านะ
คือบ่ได้ฮอดทิศ
มีฮอดนะ
เติมมาในตู้มันได้
เออ
เป็นหยังล่ะตุ
เติมน้อยจะเติมบ่หลาย
เฮ็ดหลาย บ่บ่บ่
สองแสนคือหมู่แล้วเนาะ
สองแสน
ก็ไปเติมห้าแสน
เอามา
จะเป็นหยังวะ
อืมมันขมอยู่แล้ว
อืมอืม
อ่าโธ่ได้ไปจัง
ฮะ
อ๋อ
เด้บัดนี้ฮะ
ชาวใบก็มาอีกแล้ว
ในที่สุดสบายก็กลับมา
ได้เวลามา
พร้อม
เออเราไปซื้อหัวจีไข่อันชื่ออันผักกระเทียม
กินข้าวพอดีเลยหัวกินไข่กับกระเทียม ได้เวลากินข้าว
ผักหอมรสไหน
บัว
ดีกว่าบอกเอาเงินให้เรา
พี่น้องเลย
มีแล้วเบาลีเบานะไผสิไป
บ่ได้ดูถูกว่ากูซื้อมากระป้าบเฮ้ย
แม่นแม่น
แน่
อืม
ไอ้เทิดแล้วเว้า
เราเอาเขียงมาซอยอย่างนี้บัดนี้พี่น้องเลย
เดี๋ยวจะใครพ่อพ่อมาซอยนะ
ก็สิมาตำแจ่วได้นะ
ว่าเลยมึงบ่ชื่อ
กูมาขาย
บัดนี้
ทำแต่หัวชิงไข่
อืมเกี่ยวหัวขาเลย
เที่ยวไปกิน
คักแล้วบัด
เอามาให้ยังหอมแดงน่ะ
อ้าว กูตีหัวมึงนะ
ไปรับชิ้นบ่
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ
บ่เทิดมีแต่อยากหลับงัวรถหอมแดงอะไรใช้รับซีนรถนี่ว่าแล้วข่อย
ต้องพึ่งบาบอสลางัว
อยากน้ำแล้วกันว่าเนี่ยนะหอมไม่ห้อยแท้
มามามา
เริ่มพึ่งบ่ได้แล้วนะ
มาเข้ามา
เป็นชาติอีกก็ได้อ
กินกันนี่
มันเหลื่อม
เอาเลยเอาเลยไอ้เทิด
เอา
เอ้าปีนภาพมาบัดนี้ไอ้เธอกำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย
มัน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 
ทักทายสบายดี เอาเอากินไอ้เถิดกินกินกิน
ตึก
ปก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 ทะเด้
มาบอสเจ้าบ่กินบ่แม่เถิดน่ะ
เอาแล้วเราเราบ่อิ่ม
โว้ย
กินรถกินรถ
รอดที่
มานั่ง
เอิ้นเอิ้นแล้วในเถิดเอิ้นมาบอสนี่ มื้อหน้าเราบ่
เราพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลลี่สิขอตัวกันเด้อ่ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
นั่นแหละบ สึกไว้พุ่น เอิ้นสบายน้ำ สบายกินข้าวนะสบาย
สบายดี
กินข้าว